คุณผู้ชมครับ เราจะเริ่มต้นการเดินทางของขุนพล SCG Muangthong United ของเราตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ ช่วงเวลา 9 โมงเช้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะขุนพลกิเลนผยองของเราก็ได้เดินทางขึ้นสายการบินแอร์เอเชียนะครับ จากท่าอากาศยานอุบลราชธานีมาลงที่ดอนเมืองนะครับ หลังจากนั้นนะฮะนักเตะของเราก็ต่อรถบัสของสโมสรมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เพื่อขึ้นเครื่องเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นต่อทันทีในการลงทำการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 กับทีมอุระวะเรดไดมอนด์ที่เมืองไซตามะนะครับ
แค่ยังไม่ไปเลยก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว ของก็เยอะครับ
ยังไงครับพี่โก้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยไหมก็เทียบกับ3แต้มแล้วหายเหนื่อยได้3แต้มมาจากศรีสะเกษก็ถือว่าเป็นเกมที่ลำบากอีกแมตช์หนึ่งของเรานะครับแต่เราก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็ ตื่นแต่เช้าทุกคนก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดี แต่เราก็ต้องเดินทางต่องานเรายังต้องเดินหน้าต่อ
ครับจากอุบลเดินโดยสายการบินแอร์เอเชียนะแต่เช้าตรู่เลยครับ
สู่สุวรรณภูมิ
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณสัก ไม่น่าเกินชั่วโมงเนาะ
ครับ
รถไม่ติดเท่าไหร่ก็ดีฮะก็ตอนนี้ทุกคนก็ได้อยู่สุวรรณภูมิแล้วก็กำลังเช็คกระเป๋ากันอยู่
อา ครับก็มาถึงนี่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสูทนะ
แน่นอนครับเมื่อเช้าเรามาในชุดวอร์มแต่ตอนนี้ทุกคนดูหล่อเนี้ยบ
เออ เออดูมงคลนะ
เป็นพิเศษโดยเฉพาะมงคล
<chuckles>
นะอะไรก็มุ้ยก็เปลี่ยนชุดกันในรถครับก็ทุกอย่างก็ต้องทำตามเวลา
เอออย่างงี้ เออครับผมซึ่งเราต้องใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าไรครับก่อนจะไปถึงญี่ปุ่น
ก็ประมาณสัก5ชั่วโมงนิดๆฮะก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรแต่ผมเชื่อว่าการเดินทางไฟนี้นักบอลน่าจะได้พักผ่อนกันบนเครื่องน่าจะ
ครับ
มีเวลาได้นอนกันก็น่าจะ
ครับอาจจะล้าแต่ข้อดีคือก็มาก่อนแต่เนิ่นๆเหมือนกัน
ดีฮะดีฮะเราอาจจะเกมติดๆกันแต่ว่าเราไปก่อนหลายวันมันก็ทำให้เราปรับสภาพอากาศหลายๆอย่างแล้วก็ปรับระบบปรับต่างๆปรับภูมิอากาศต่างๆมันก็ทำให้เรา
อืม
น่าจะพร้อมมากขึ้นก่อนเกมวันแข่งขันแน่นอน
ครับยังไงก็ไปเพื่อได้ผลที่ดีคะแนนที่ดีกลับมานะ
แน่นอนครับเราไปเราไม่ได้ไปเพื่อเราไปเรามีความหวังเราต้อง3แต้มเราต้องมีเป้าหมายแล้วก็
อืม
ผมเชื่อว่าทีมของเรากำลังจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
คุณผู้ชมครับนักเตะกิเลนผยองสตาฟโค้ชแล้วก็เจ้าที่ของทีมนะครับก็ใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดบนเครื่องบินราวๆ5ชั่วโมงด้วยกันนะฮะหลังจากนั้นก็ลงที่สนามบินของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับสภาพอากาศที่นู่นนะฮะประมาณ13องศาแต่ว่าก็ไม่ได้หนาวมากมายนะครับเพราะว่านักเตะของเราหลายต่อหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับสภาพอากาศแบบนี้ที่ประเทศฮ่องกงกันมาบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่ได้หนาวมากไม่ค่อยมีลมนะฮะอากาศเย็นๆธรรมดานะครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับโค้ชเดินทาง
ก็ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่โตเกียวแล้วฮะการทุกอย่างก็ราบรื่นดีทุกคนก็ โดยเดินทางโดยสะดวกครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมครับ ก็มีบ้างครับก็เหนื่อยเป็นปกติครับเพราะเรายังไม่ได้พักผ่อนอะไรเลย <laughs> ก็ตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
ก็หลังจากนี้ก็จะนั่งรถบัสต่อไปใช่อีกประมาณไม่เกินชั่วโมงก็น่าจะถึงโรงแรม
อืม ครับ ครับสภาพอากาศมีปัญหาไหม
ตอนนี้อยู่ภายในก็ยังอากาศก็คล้ายๆบ้านเราครับภายในอาคาร
อืม
แต่ถ้าออกไปนี่ก็น่าจะเย็นอยู่เหมือนกันน่าจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่ามันก็น่าจะดีขึ้นก่อนเกม
เป็นไงบ้างครับการเดินทางเหนื่อยไหม
ก็ นิดหน่อยครับก็เราเดินทางมาจากอุบลเลยครับเราเริ่มต้นนับจากตรงนั้นก็พอสมควรเหมือนกันครับการเดินทางวันนี้ครับ
อืม ครับ ครับสภาพอากาศมีปัญหาไหม
สำหรับผมไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
รู้สึกว่าที่ฮ่องกงที่เราไปกันล่าสุดจะเหมือนจะหนาวกว่านี้ครับครับผมแต่ต้องรอดูอีกวันสองวันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงก็ได้อากาศครับผม
อืม ครับมาที่นี่เป้าหมาย ไม่ได้มาเพื่อแพ้
ก็ แน่นอนครับก็อยาก จะมีแต้มกลับไปแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากชนะด้วยครับถ้าเป็นไปได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง
ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ไซตามะครับที่ใกล้ๆสนามเราครับ สนามแข่งครับ
หลังจากนั้นนะฮะก็เดินทางโดยรถบัสเพื่อไปที่เมืองไซตามะ ก็ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับถ้าเป็นเวลาบ้านเขานะครับนักเตะขุนพลกิเลนผยองของเราก็ถึงที่พักประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มทยอยกันเข้าไปพักผ่อนนะครับเพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทางสะสมมามากเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการลงเกมในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกกับทีมศรีสะเกษ FC หลังจากนั้นก็เดินทางจากอุบลมากรุงเทพแล้วก็จากกรุงเทพมา ญี่ปุ่นนะฮะก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด1วันเต็มๆเลยล่ะครับและนี่แหละครับคือเมืองทองทีวีที่ผมทำมาฝากจากประเทศญี่ปุ่นครับ